ก็สิ้นสุดการรอคอยนะสำหรับทางด้านตัวละครแซนดี้นะครับที่หลายคนเนี่ยอ่าอุ้ยผมลืมปิดนี้ อ่ารอกันมาเนิ่นนานเนาะ ก็โอเคครับสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเนี่ยอีกแล้วให้เจมผมไปดู skill ข้าวแล้วเพื่อนตัวละครของน้องแซนดี้เนี่ย อ่าต้องบอกว่ามันมันเปลี่ยน skill ไหมเปลี่ยนนะ มันเป็นการได้ buff ด้วยสำหรับเซิร์ฟไทยนะสำหรับเซิร์ฟอ่า global นะครับถ้าเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยผมมั่นใจว่ามันจะเก่งหรือโหดหรือเปล่าแต่เซิร์ฟ global เนี่ยคือน่าจะเก่งที่สุดในเกมตอนนี้แล้วครับอ่ะมันเก่งยังไงเดี๋ยวเราไปดูการตามหาก่อนแล้วกันครับ ก็จะตามหาเป็นเครื่องประดับนะครับแล้วก็เป็นนาฬิกาทรายนะนำมาแลกเป็น S เหมือนเดิมนั้นเพื่อนใช้ S ห้าชิ้นกับหนึ่งชิ้นนะครับนำมาแลกเป็น Evo ได้เนาะ อ่าวันนี้ก็เติมเอานะเป็นแสนตำนานนะไม่มีการตามอ่าตามหาตำนานฟรีนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่โคตรเก่งเพื่อน ความสามารถของเขาเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ใดก็ตามนะโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะขโมยเบิ้ลคูณหกนะครับอ่าภายในแถวเนาะ ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามทั้งหมดเลยถ้าแบบฝั่งตรงข้ามทั้งหมดมีสี่ตัวอะไรเงี้ยมีห้าตัวมีหกตัวนะก็สามารถขโมยได้หมดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อีก skill หนึ่งครับจะเป็นโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันอ่า บังคับย้ายนักอัญเชิญของฝ่ายตรงข้ามเนาะอันนี้นะครับคือ รู้สึกว่าจะเป็น skill ที่เปลี่ยนนะจะตอนแรกมันเป็น skill การแลกเปลี่ยนปะผมไม่มั่นใจนะของเออเซิร์ฟเกาหลีแต่ผมลืมละผมดู skill มาตั้งนานแล้วผมลืมนะครับ ก็แน่นอนนะอ่าภาพลวงตาดูบิสอีกาเนาะแล้วก็โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมยเบิ้ลเพื่อนตัวละครเนี้ยคือมันถึกมากนะครับเหมือนกับน้องหุ่นเลยเป็นตัวละครที่ถึกนะครับ เฮ้ย skill หนึ่งครับอ่าเมื่อสร้างอาคารสามหลังในโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายตำแหน่งที่ยืนนะอันนี้มีแปลนในตัวด้วยนะครับแล้วก็โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ บวกอ่าแปลนเนาะเมื่อแสดงผลนะครับ แล้วก็เมื่อตกไปที่ใดก็ตามนะโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนครับกับฝั่งตรงข้ามแบบสุ่มนะครับหลังจากนั้นพายุทรายแห่งฝันนะครับ ไปยังที่อะไรอะย้ายพายุทรายแห่งฝันไปยังที่แพ้สุดของในแถว อันนี้เดี๋ยวนะ ไม่ติดเนเทศปะเพื่อน ไม่มั่นใจนะเออไม่ติดเนเทศป่ะนะอันนี้นะครับไม่มั่นใจครับ แล้วก็เจอของฉันเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำสิ่งติดตั้งนักอัญเชิญแล้วก็หุ่นกระบอกนะครับอ่า เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกนะเพื่อนก็คือนำสิ่งติดตั้งออกเพื่อนนักอัญเชิญอะ ปีศาจมังกรสัตว์เลี้ยงแมงกะพรุนอะไรแบบนี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ส่วน costume เนี่ยจะมีสองคอร์สด้วยกันครับก็จะเป็นโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบสิ่งติดตั้งและเอฟเฟกต์พื้นที่อัญเชิญในทุกที่ภายในระยะ แต้มลูกเต๋าที่ทอย อันนี้อ่าจะเป็นเหมือนคล้ายกับ skill เมเรียลไหมไม่มั่นใจนะเออผมอ่านคอร์สแล้วยังยังไม่ค่อยเข้าใจต้องลองไปเล่นดูนะน่าจะใช่หรือเปล่านะครับตัวละครเนี้ยผมยังผมมองว่ามันยังดูแบบ มันอ่านง่ายเข้าใจกว่าหุ่นไหมเออใช่ไหม แล้วก็อ่า skill ที่สองเนี่ยอัญมณี costume นะครับจะเป็นเมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่าย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าพื้นฐานและสลายสองเพื่อนสลายฮอรัส โอ้โห buff ขั้นสุดนะครับ โอเคผมเข้าใจแล้วที่สุดการรอคอยเพื่อนก็คือ แม่ง โอ พี จริง skill ธรรมดาเนี่ยก็เก่งแล้วเพื่อนถึกโจมตีด้วยนะครับ อ่าใส่ skill key หลักนะจี้ที่แนะนำผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกโล่ทองนะครับแล้วก็เซตที่ผมคิดไว้นะเออในการโจมตีของตัวละครของแซนดี้เนี่ยมันโจมตี สามถึงสี่ ทีใช่ไหมเพื่อนแล้วสมมตินึกสภาพเราใส่แบบอาชูริเคนอะไรเงี้ยใช่ไหมหมวกอ่าหมวกแมงกะพรุนนะครับเพื่อนผมคิดไว้แบบเซตแปลกๆอ่ะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆแบบคิดแบบเดียวกันหรือเปล่านะเออพวกแมงหมวกแมงกะพรุนอะไรเงี้ย เชี่ยโหดเพื่อนโจมตีแบบหกทีอะไรเงี้ย หมวกเอาไม่อยู่นะโล่สี่ขั้นห้าขั้นเอาไม่อยู่แล้วตอนเนี้ยเออเก่ง ผมก็มองว่าตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมละอ่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพื่อนถ้าใครถามหาตัวละครที่เก่งสุดนะครับตัวละครนี้แค่ตำนานก็เก่งแล้วนะครับหรือการทำอีโวมาเล่นก็ได้แต่เปอร์เซ็นต์มันจะน้อยไปนะเออเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยกว่าตำนานไปนะครับแต่ก็ไม่น้อยมากนะเพื่อนเออก็เล่นได้ครับดูดิ เป็นตัวละครที่เก่งสุดในเกมแล้วตอนเนี้ยเออนะครับ ถ้าปิดอ่าน้องแซนดี้มาจะได้เป็นอันนี้ด้วยเพื่อนตาประทับแซนดี้สำเร็จนะครับก็จะได้ของรางวัลตามนี้เนาะ เป็นอ่าเป็นเพชรนะครับ อ่ะ อันนี้คืออะไรวะเติมสีสันเพื่อน เป็นอ่าเป็น gold black เป็น green เป็น pink นะครับอันนี้ไม่มั่นใจทำอะไรได้นะ เป็นเติมเหรอ อ่าอ๋อเป็นของแร่ตามนี้ครับเพื่อนน่าจะได้จากการเติมมานะให้มั่นใจครับ ต่อมาครับรางวัลทัวร์นาเมนต์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับศึกระดับโลกอยู่เหมือนเดิมแล้วก็กิจกรรมการเล่นครับหนึ่ง สอง สาม Tourism Line Triple นะครับเว้นนี้เป็นแบบเว้นแจ็คพอตสุ่มห้าร้อยเหมือนเดิมเพื่อน ใครทำตัวละครนี้นะส่งมาให้รีวิวได้นะเพื่อนอยากอยากลองเล่นอ่ะเออ นะครับ ผมเห็นแค่ skill ก็อยากจะแบบ ลองเล่นดูมันจะ โอ พี ขนาดไหนแล้วเพื่อน ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ถึกมากๆนะครับ เสียดายผมแบบ ทำเว้นแบบเพชรหมดแล้วเพื่อนเออ โอเคลูกบาศก์เราได้สามร้อยครับถือว่าดีนะดีกว่าได้หนึ่งร้อย แล้วก็อ่า flash sale ครับไปดูของขายกันบ้างนะเพื่อน flash sale เนี่ยจะเป็น costume น้องเนาะแล้วก็เป็นจี้ลิงก์ด้วยเพื่อน แล้วก็จะเป็นอ่าราคารับขายตามนี้ครับไปจัดได้นะเพื่อนเติมไปสักสามร้อยผมว่าได้แพ็คคุ้มๆหลายแพ็คอยู่นะครับ แล้วก็อ่ะ rate อัตราการสุ่มครับมาดูกันว่าเท่าไหร่บ้าง A บวกนาฬิกาทราย หนึ่งจุดสี่ ครับเครื่องประดับอ่าสีฟ้า สองจุดแปด เนาะ ส่วนราคาต่างๆครับของขายเป็นตั๋วแปรรูปนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็หกสิบเก้าบาทแล้วก็เป็น buff แบบเพื่อนเอ้ย buff คุ้มนะหกสิบเก้าบาทนี่คือเก่งเจ็ดวันเลยเพื่อนเออ โกงโกง อ่าแล้วก็เป็นแพ็คการ์ดวัตถุดิบ ของซินดี้แซนดี้นะครับคูณแปดเลยแซนดี้นะครับไม่ใช่ซินดี้ส่วนจี้ลิงทำอะไรได้วะ แล้วก็แพ็คเป็นของหุ่นนะครับ มีแพ็คสติกเกอร์มาขายเพื่อนเก้าสิบเก้าบาทได้สี่สิบห้าใบนะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับน่าอยู่เหมือนเดิมปะหรือว่ามาขายใหม่วะ จี้ลิง ป้องกันให้เปลี่ยนอันตรายแล้วก็ ป้องกัน skill บังคับย้าย แล้วก็สิบห้ายิงระเบิดเพื่อนอุ้ยเล่นกับหมวกแมงกะพรุนเลยนะใช่ไหมเอ้ยผมผมจำได้ว่าเซิร์ฟเรามีหมวกแมงกะพรุนอะ เออเป็นจี้ที่คนไม่ทำกันปะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะนี่นี่นี่เพื่อนๆ มันเป็นแมงกะพรุนเปล่าวะ เออนี่ไง อ่ากักขังอ่าเป็นหมวกขังนั้นเพื่อน เพราะว่าเซิร์ฟเราไม่ค่อยได้เล่นกันไงเออ เก่งเลย แล้วก็ใส่เป็นเกราะลอยฟ้าโลกซูเปอร์ไปนะหรือว่าจะเล่นเป็นอ่าโดนกักขังก็ได้นะเพื่อนเล่นอะไรก็ได้อะคือตัวละครมันเก่งอะเพื่อน คือคลิปเนี้ยผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะทำเว้นของน้องแซนดี้แล้วครับคือส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามีเพชรให้ทุ่มเลยนะครับตัวละครนี้เก่งแน่นอนก็รับประกันได้เลยนะครับ อ่าถ้าผมมีเพชรเนี่ยผมก็จะทำเหมือนกันแต่ผมไม่มีจริงๆเพื่อนๆก็คือต้องได้แต่มองคนอื่นเล่นแบบตาปิบๆนะครับเพราะตัวละครเนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมแบบคอร์สนะมันก็เก่งแล้วเพื่อนๆทำอีโวมาเนี่ยยังยังเล่นได้เก่งอะหลายๆตัวเลยนะครับ ถ้าถามว่ามาสู้กับตัวละครหลายตัวได้ไหมหนึ่งครับสู้พระได้สองสู้โคได้สามสู้ได้หลายตัวเพื่อนมีสลายมีอ่า มีพายุทรายใช่ไหมมีโซ่ตัวอะไรเงี้ยฝ่ายตรงข้ามเล่นยากครับแล้วก็แปะ debuff เยอะด้วยแล้วก็จะมีป้องกันอ่าของตัวเองเยอะด้วยครับป้องกันคอเบิลป้องกันหน้าเชิญอะไรเงี้ยตัวละครค่อนข้าง โอ พี แล้วก็ตอบโจทย์นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับลูกเต๋าก็มาแล้วครับเป็นลูกเต๋างูนะเพื่อนเป็นปีงูใช่ไหมอย่าลืมไปซื้อกันนะครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ของทางด้านคลิปรีวิวหรือคลิปสุ่มครับผม